สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกครั้งนะคะเอาวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กันใน story ของรักเก่ากันอยู่อีกนะคะเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะอยากจะรู้เรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องคนเก่าคนแฟนเก่าคนคุยเก่าอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะเชื่อว่าแบบหลายๆคนนะที่แม่หมอเห็นนะคะยังคงแบบว่าเมื่อถึงถึงจะบอกว่าตัวเองลืมแล้วอยากตัดใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะก็เหมือนยังลืมไม่สนิทเนาะยังไงนะคะคนเคยแบบว่ามีความสัมพันธ์กันอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ยังคงมีมีคิดถึงมีนึกถึงอะไรแบบนี้บ้างอะเนาะเออก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะคะเนี่ยแล้วก็แม่หมอก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังอยากรู้เกี่ยวกับ story คนเก่าอยู่นะคะเนี่ยอ่ะเราก็เลยมากันในหัวข้อที่ว่าถ้าคุณและแฟนเก่านะคะหรือคนคุยเก่าของคุณนะคะได้บังเอิญเดินมาเจอกันเนี่ยเขาคนนั้นเนี่ยจะทักคุณไหมถ้าทักนะคะเขาจะพูดกับคุณเกี่ยวกับเรื่องอะไรเออจะพูดอะไรยังไงบ้างนะคะวันนี้เราจะลองมาเปิดพลังงานของพวกคุณกันค่ะอ่ะเหมือนเดิมนะมีไพ่ทั้งหมดนะคะสามกองนะคะสามสำรับนะให้ทุกๆคนได้เลือกกันอีกเช่นเคยนะคะเริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดเสมอไปนะคะเป็นกองที่หนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะให้ทุกๆคนนะตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีๆเลยนะแล้วก็นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลยถูกใจสะดุดตากับไพ่กองไหนก็เลือกกองนั้นได้เลยค่ะ อ่าหรือว่าจะเลือกตามสำรับก็ได้นะคะนี่นะตามสำรับด้านบนก็ได้ค่ะ โอเคถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย อ่าสำหรับคนที่เลือกกองแรกสำรับแรกนะคะนี่นะ สีเหลืองเรามาดูกันเลยนะคะว่าถ้าคุณ และเขานะคะได้บังเอิญเดินมาเจอกันเนี้ยเออเขาจะทักคุณไหมและจะพูดอะไรกับคุณ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะแม่หมอว่า เออคุณกับเขาเนี่ยอาจจะจบกันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะถ้าเกิดเป็นเป็นแฟนกันนะอาจจะแบบทะเลาะกันอย่างรุนแรงเลยอ่ะมีมีความไม่เข้าใจอะไรกันอย่างมากเลยตอนที่แบบจบความสัมพันธ์กันไปแล้วก็คือแบบตัดขาดกันเลยอ่ะเอออาจจะทะเลาะมีเรื่องให้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงอะไรสักอย่างเนี่ยหรือถ้าเป็นคนคุยเก่าอะไรแบบนี้นะก็อาจจะแบบอยู่ๆหายไปเลยเออหายไปแบบกระทันหันเลยแบบที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยแบบคุณเองนี่ก็คือแบบเอองงว่าเขาเป็นอะไรเงี้ยถ้าเขาบังเอิญเดินมาเจอกับคุณนะคะแม่หมอว่าเขาก็ทักคุณนะแต่ว่า เออเขาอาจจะมีอาการสองจิตสองใจก่อนว่าจะทักดีไหมหรือว่าเออไม่ทักดีอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าท้ายท้ายที่สุดแม่หมอว่าเขาทักคุณแต่ว่า การที่เขาไปทักคุณนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาจะทำตัวน่าสงสารนะเออเขาจะทำเหมือนแบบว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ก็รู้สึกผิดอะไรแบบเนี้ยอยากอยากจะขอโทษคุณขอดีไม่ดีอาจมีการอยากขอโอกาสจากคุณด้วยก็ได้นะเออเขาก็จะทำเหมือนกับว่าตัวเขานี่นะคะ ที่ผ่านมาตัวเขาเองก็ไม่มีความสุขเลยอะไรแบบเนี้ยเออจะทำว่าเออตัวเองนี่ก็คือเจ็บเจ็บไม่น้อยไปกว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยเจ็บเหมือนกัน ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นถ้าเป็นแฟนเก่าแม่หมอว่าพลังงานส่วนใหญ่ที่ที่มาเลือกกองเนี่ยอาจจะเป็นแฟนเก่าเป็นเป็นถึงกับขนาดแบบสถานะเป็นแฟนกันเลยเออเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนเลยอย่างนี้นะคะเออมันให้ความรู้สึกไปไปทางนั้นนะน่าน่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นสถานะแฟนเก่าซะส่วนใหญ่อะไรแบบนี้นะเนี่ยค่ะเขาก็จะบอกกับคุณว่าเขาอะรู้สึกเจ็บปวดไม่ไม่ต่างไปจากคุณเหมือนกันอืม ที่ที่ได้เลิกคุยที่ได้เลิกห่างที่เลิกกันที่ห่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันเจ็บไม่น้อยกว่าคุณแล้วที่ผ่านมาเขาก็รู้สึกทรมานมากเลยเหมือนไม่ลืมคุณอะไรเงี้ยเออเขาก็เลยเหมือนกับว่าเขาเขาก็จะบอกว่าเขารู้สึกผิดนะแล้วก็สำนึกผิดเออว่าผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าจะขอโทษมันคนกองเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนเขามีความรู้สึกผิดในใจเออเขาเขาทำผิดอะไรกับคุณร้ายแรงอะไรขนาดนั้นเลยเหรอเหมือนกับว่าเขาเขาเขาทรมานอ่ะเออในในระยะเวลาที่เขาเลิกกับคุณไปค่ะหรือห่างจากคุณไปอ่ะเขาเขามีความเจ็บปวดแล้วก็รู้สึกผิดตลอดเวลาเลยนะเออซึ่งซึ่งคุณและเขาอาจจะมีเรื่องหรือมีประเด็นอะไรบางอย่างที่มันรุนแรงอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็คือเหมือนเหมือนสำนึกได้แล้วรอรอโอกาสที่จะขอเคลียร์จากคุณแล้วเมื่อเขานะคะได้บังเอิญมาเจอคุณน่ะมันก็เป็นโอกาสที่ดีเลยที่เขาจะได้ขอโทษคุณในสิ่งที่เขาเนี่ยนะคะทำทำผิดอะไรกับคุณไว้ต่างๆนานาอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้คุณนะคะเจ็บปวดอะไรเงี้ยเออเขาก็จะเหมือนกับว่าขอโทษขอโทษคุณนะให้อยากให้คุณนะคะให้อภัยเขาที่สุดเลยแล้วเขาก็จะเหมือนกับว่าได้ได้ได้โล่งเออได้ได้ปลดปล่อยได้โล่งอะไรแบบเนี้ยเราก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะเออเนี่ยแหละค่ะแม่หมอว่าเขาจะมาขอโทษนะคะเราอาจจะขอโอกาสจากคุณนะคะขอไปแก้ไขตัวเองด้วยก็ได้นะอืม เนี่ยค่ะถ้า เนี่ยแม่หมอว่าเขาอาจจะมีอะไรค้างคาอยู่ในจิตใจเนาะอยากจะขอโทษคุณนะคะเหมือนกับว่ารู้สึกผิดอะไรเงี้ยถ้าเอ่อถ้าคุณและเขามีโอกาสได้ได้เจอกันได้คุยกันอะไรแบบนี้เนาะเออคุณก็ ให้อภัยเขาแต่เรื่องบางเรื่องแม่หมอก็ไม่รู้ว่ามันหนักหนาแค่ไหนไงเออว่าแบบว่าเออจะให้อภัยเขาดีไหมอะไรแบบนี้เนาะก็ก็แล้วแต่เนาะอืมแต่แล้วแล้วแต่เหตุการณ์ของแต่ละคนอะไรอย่างนี้นะคะแม่หมอก็ให้ลองดูแต่ว่า ถ้าเราให้เออเขาเรียกว่าอะไรให้ให้อภัยเขาได้เงี้ยเนาะมันก็จะเป็นอะไรที่ดีเป็นเป็นบุญนะคะเป็นเหมือนเหมือนกับว่าเป็นบุญต่อตัวเราอะไรอย่างงี้เนาะเออการให้อภัยมันก็เป็นทานที่เป็นเป็นทานที่สูงที่สุดอะไรแบบนี้เนาะเออไม่แบบให้ให้อะไรก็ไม่เท่าให้อภัยนะคะเออเนาะก็ถ้ามีอะไรเพื่อที่จะได้ปลดปล่อยเขาเพื่อที่เขาจะได้แบบไม่ต้องคิดมากแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรผูกผูกติดต่อกันไป ไปไปอีกอะไรแบบนี้เออจะได้ปลดปล่อยกันเนาะมีถ้ามีอะไรก็ ให้คุณลองทักหรืออะไรไปหาเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะเผื่อเขาจะได้เหมือนกับแบบขอได้ได้ขอโทษคุณอะไรแบบนี้เออเขาจะได้เหมือนกับว่าได้ปลดปล่อยตัวเองได้สบายใจอะไรแบบนี้ค่ะเออเนี่ยแหละค่ะถ้าคุณให้อภัยเขาคุณก็ไม่จำเป็นที่ต้องกลับไปเริ่มใหม่ก็ได้เออแต่ว่า ก็ ก็ถ้าเขาสำนึกผิดก็ให้อภัยเขาไปเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็คือต่อจากนี้ก็คือต่างคนก็คือต่าง เอ่อไม่ไม่ต้องมาเจอไม่ต้องมายุ่งอะไรกันอีกแล้วไงถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณเงี้ยมันเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสอะไรหรือทำให้คุณเจ็บปวดมามากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่หมอก็เข้าใจเนาะเพราะว่าเรื่องราวแต่ละคนที่ที่เจอมันอาจจะไม่เหมือนกันเนาะมีเอ่อมีมีมากมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่แต่ละคนนะคะก็ให้คุณลองไปพิจารณาเองนะโอเคก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองเลยค่ะ อ่าสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะกองนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะอ่า ถ้าเขาเจอคุณอีกครั้งเขาจะทักคุณไหมสำหรับคนกองนี้แม่หมอว่าทักนะคะทักชัวร์เลยเพราะว่าคนคนนี้เขาเขาจะต้องทำทำเขาเรียกว่าอะไรทำในสิ่งที่มันถูกต้องค่ะเออถ้าถ้าเขาเจอคุณเนี้ยถ้าไม่ทักมันก็ดูน่าเกลียดเนี่ยเออคนเคยรู้จักเคยคุยเคยอะไรกันอย่างเงี้ยนะแม่หมอก็ทักคุณค่ะแล้วคนคนนี้ค่อนข้างมีความกลุ้มกลิ่มนะแล้วเขาก็เป็นคนที่เจ้าชู้นะแม่หมอว่าอ่าเขาอาจจะมีการแอบกลุ้มกลิ่มกับคุณก็ได้นะเออทั้งทั้งที่ตัวเขาเองนะคะอาจจะมีคนอื่นอาจจะมีรักครั้งใหม่หรือมีใครอีกคนอยู่ก่อนแล้วแต่แม่หมอมีความรู้สึกเขาจะมีการกลุ้มกลิ่มกับคุณนะคะมีการอาจจะแอบบอกกับคุณว่าเออเราเราแอบเราไม่ไม่ใช่เราแอบเราแบบว่าเราเราเออเราก็มาคุยกันเหมือนเดิมก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยเอออย่างเงี้ยอาจจะมีการกลุ้มกลิ่มมีการอะไรกับคุณแบบนี้ค่ะเล็กน้อยเออเล็กน้อยประมาณเนี้ยก็ก็ไม่มีอะไรมากนะคนนี้ก็คือทักก็อาจจะพูดคุยกันธรรมดาอะไรเงี้ยเออพูดคุยแต่แต่คนนี้อาจจะยังเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองอยู่นะคะว่า อะไรก็ตามแต่สิ่งอะไรที่ก็ตามแต่เงี้ยที่ทำให้คุณแล้วเขาจบกันเขายังเชื่อมั่นในความคิดของเขาว่าตัวเขาเนี่ยนะคะเออถูกต้องอะไรเงี้ยนะเขาเขายังคงมีความคิดความเชื่อของเขาแบบนี้อยู่นะคะแล้วก็มีความแอบเจ้าชู้แอบกลุ้มกลิ่มอาจจะมีการเออแอบเราแอบเออเรากลับมาคุยกันก็ได้นะไม่เป็นไรเราเออทักกันบ้างเป็นบางครั้งบางเวลาอะไรแบบนี้เอออาจจะมีอาการแบบนี้ก็ได้นะคะเล็กน้อยเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณค่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนที่เลือกกองที่สามเลยค่ะ อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะกองนี้นะเรามาดูกันเลยนะคะกองสุดท้ายสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะแม่หมอมองว่าเขานะคะอ่า ทีแรกก็สองจิตสองใจนะว่าจะทักหรือไม่ทักคุณดีแต่ผลที่สุดนะคะแม่หมอว่าเขาทักคุณเขาทักคุณแล้วเขาก็อาจจะเหมือนกับว่ามีการขอปรับความเข้าใจจากคุณอะไรเงี้ยถ้าคุณกับเขาเคืองหรือโกรธอะไรไม่เข้าใจอะไรกันอยู่เขาก็อาจจะอยากปรับความเข้าใจอยากให้เราเหมือนกับแบบว่าเออดีดีต่อกันเหมือนเดิมนะคะถึงสถานะจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ก็ได้แต่ขอให้เราได้กลับมาพูดมาคุยมามาแบบเหมือนปกติเออปกติต่อกันอย่าโกรธเคืองหรืออย่างอนอะไรกันเลยอะไรเงี้ยเออน่าจะขอปรับความเข้าใจจากคุณนะคะคนคนนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนคนนี้ยังมีความเจ้าชู้อยู่นะเขานะคะยังคงมีมีมีการคุยหลายคนอยู่นะเออยังไม่มีความสัมพันธ์เป็นจริงเป็นจังอะไรแบบนี้หรอกคนคนนี้และเนี่ยแหละค่ะก็คือสิ่งที่เขานะคะอยากจะพูดกับคุณค่ะก็คือการขอปรับความเข้าใจนั่นเองค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนกองที่สามค่ะ